เอาขับข้อมันน่ะ เอาขับกันหลัง เอาขับมาเลย เอาขับมาเลยแทม เอาขับมาเลยแทม ขับมาเลย ขับมาเลย ขวดขวดขวด ขวด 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 ว้าโอ้ย โอ้ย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  ขวด ขวดขวดขาบปากขวดขาบปากอะขาบซีดขาบซีด ขาบซีดเลย เออ เออขาบซีดเลยเออ เออเออ ขาบซีดเลย เอาเลย <laughs> โอ้ยเหม็นปากเลยนะนะ ขับขับกันนะเหม็นปากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น เหม็นปากเหม็นปากเว้ยโอ้ยขับขับเหม็นปากเว้ย เอาเอาขั้นขั้นเอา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  จึงจึง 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 หุ่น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  หุ่นหุ่นหุ่น หุ่น หุ่น อ่า อุ้ยสักจามเหม็นสิละจามชิวชิวเลย เอามาเลย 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 หุ่นเยะเยะ เยะ ความสุขของหมาบ้านๆนะคะ หุ่นอ่ะ หุ่นหุ่นหุ่น หุ่นอ่ะหุ่นอ่ะ จักลงน้ำจักลงขี้ตม ฝนตกแห้งหลายพี่น้องน้ำท่วมให้นา น้ำท่วมให้นาเลย หมาก็มีความสุข เพราะอากาศเย็น หุ่นโอ้ยเหม็นดาก เขาดากให้เขาดังเขาหน่อยเขาเหม็นดาก <laughs> โอ้ยดึง โอ้ยดึง ดึง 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 นั่น กระดาษเขาดมอีกโอ้ยเหม็น ตะกี้เหม็นปะ ตะกี้เหม็นปะ เจ้าตีนปะ เจ้ากันพ่อหลอนปะ พอแล้ว โอ้ยตีนไม่ตะขี้ดินนี่ ไม่ให้แม่จับเนี่ยติดนี่ ตะขี้ดิน อืม พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ไปนอนได้แล้วค่ะ จึง <laughs> โอ้ตะกี้มาแล้ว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  <laughs>